สวัสดีครับ ผมทำจาก เอส ซี Film Crew
และผมซันจาก เอส ซี Film Crew ครับ
แล้ววันนี้ผมอยู่กับ Subaru XV สองจุดศูนย์ IP EyeSight GT EDITION ครับ
และผมอยู่กับ Subaru XV สองจุดศูนย์ IP ครับ ปี สองพันสิบหก เดี๋ยวคลิปนี้ครับ เราจะพาทุกคนไปลองทั้ง สอง คันครับ ทั้ง on road และ off road ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วเราจะมาดูกันครับว่าคันไหนเหมาะกับใครครับ ไปครับ
ก็ไปครับ
มาครับ มาที่เครื่องยนต์ครับ คันนี้เนี่ยตัว สองพันสิบหก ได้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรครับ สี่ สูบบ็อกเซอร์ ให้กำลังแรงม้านะครับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดครับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นิวตันเมตร จับคู่มากับเกียร์ ซี วี ที แบบ Lineartronic แบบ หก สปีดนั่นเอง
ส่วนคันนี้นะครับก็จะได้เป็นเครื่องตัวเดียวกันนะครับ จะต่างกันที่แรงม้า คันนี้แรงม้าสูงสุดจะได้ ร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ ร้อยเก้าสิบหก นิวตันเมตร เกียร์ ซี วี ที ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น เจ็ด สปีด
เครื่องยนต์ของทั้งสองคันครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากมาย ต่างกันที่แรงม้าของรุ่นใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นมา หก แรงม้า แรงบิดเท่าเดิมนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นิวตันเมตรเนี่ยเท่ากันเลย
ถูกต้องครับ feeling การขับก็ไม่ได้ต่างกันมาก
ใช่ เกียร์เนี่ยคันนู้นเป็น เจ็ด สปีด คันนี้เป็น หก นะครับ เราจะรู้สึกได้เลยว่าเอ่อ Subaru เนี่ยเขาเซตเกียร์มาใหม่ให้มันสนุกมากยิ่งขึ้น ขับง่ายมากยิ่งขึ้นในชีวิตประจำวันนะนะ จะรู้สึกได้เลยว่าพอขับไปแล้วเนี่ยต้นเนี่ยคันนี้กระโจนพร้อมออกเลย แต่พอมันลอยตัวไปแล้วเนี่ยในความเร็วกลางเนี่ยมันจะเริ่มแผ่ว แล้วมันจะกลับมามีกำลังใหม่ในความเร็วปลาย ส่วนคันนู้นเนี่ยมันจะได้ความเร็วต้นที่แผ่วกว่านะครับ แต่ว่าความเร็วกลางกับปลายเนี่ยทำได้สนุกทำได้กระฉับกระเฉงมากขึ้น
ถูกต้องครับ แล้วก็ตอนจุ่มไปเนี่ย คันนี้ถ้าคันใหม่นะ เหมือนพอกดไปปุ๊บ รอบมันกวาดสวิงเลย แต่ถ้าเป็นของซันเนี่ย กดไปปุ๊บ เหมือนรอบมันจะแบบคาคาอยู่แบบ สองพันห้าร้อย แล้วมันค่อยๆแบบไต่ไปเรื่อยๆ
แล้วก็เรื่องพวงมาลัยครับ ของคันนี้เนี่ยคันเก่านะครับได้พวงมาลัยแบบไฮดรอลิก ส่วนตัวใหม่เป็นไฟฟ้าแล้ว น้ำหนักต่างกันไหมทำ
โอ้โห ขึ้นมาขับครั้งแรกอึ้งเลยของซันน่ะหนักมาก แต่พอมาคันนี้พวงมาลัยแบบเบาจัด แต่ว่าไม่ได้เบาแบบ คือเบาแบบหนักอยู่อะ
ใช่ มันก็แปรผันแหละคันนู้นอ่ะ คันนี้ก็แปรผันเหมือนกันแต่ว่ามันมันหนักและหนักและหนัก คันนู้นเนี่ยมันเบาแล้วก็หนักขึ้นเรื่อยๆ ได้โอเคอะ
ใช่ มันเซ็ตมาแจ่มมาก แต่พอความเร็วสูงๆ รู้สึกว่าไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่
มันก็ยังมีความเป็น Subaru อยู่ในความเร็วสูง แต่ความเร็วต่ำก็จะขับในเมืองสะดวกมากขึ้น คันนี้ก็จะต้องเล่นเวทมานิดนึงถึงจะขับคันนี้ได้
แล้วก็พูดถึง handling นะครับ ช่วงล่างเหมือนกัน ก็คือข้างหน้าเป็น MacPherson Strut ส่วนข้างหลังเนี่ยจะได้เป็น Double Wishbone แต่สิ่งที่ต่างกันคือรู้ได้เลยคือแบบนี้ เวลาเจอลอนถนน ดึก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 คันนี้นิ่มมาก นิ่มแบบนุ่มเลย นั่งสบาย
ใช่ ส่วนคันนี้เนี่ยจะได้ความตึงตังขึ้นมาเนี่ยรู้สึกได้เลย
ใช่เนี่ยร้านนี้ลงหลุมแล้วตึ๊บตึ๊บโอ้โห นุ่มสบายมาก คันนี้วิ่งความเร็วสูงอ่ะ มันอยู่มันหนึบ แต่พอความเร็วต่ำมันได้ feeling ที่แบบนุ่มกว่าคันนู้นหน่อย แล้วก็เหมือนคันนู้นโช้คจะแข็งกว่าด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ การที่โช้คแข็งกว่าคันนู้นอ่ะจะรู้สึกได้ว่าโอเคได้ความนุ่มนวลในการขับขี่ในชีวิตประจำวันทั่วไปมากยิ่งขึ้นดีขึ้นมาก ดีขึ้นจนรู้สึกว่าเป็นรถที่ขับได้สุนทรีมากๆ ส่วนคันนี้เนี่ย สิ่งที่มันดีกว่านะคือการที่ เวลาเราเข้าโค้งแรงๆหรือเร็วๆมากๆแบบมากอ่ะ จะรู้สึกได้ว่าคันนี้จะได้ความนิ่งมากกว่า เพราะว่าช่วงล่างมันก็แข็งกว่า คันนู้นมันจะมีเจออาการ body roll เวลาถ้าเราเข้าโค้งในความเร็วที่มันเวอร์เกินอ่ะแต่ต้องบอกว่าเวอร์นะ คือถ้าเราเข้าในความเร็วปกติชนที่คนปกติเขาเข้ากันทั้งสองคันนี้ไม่ได้มีความต่างอะไรกันเท่าไหร่หรอก
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ช่วงล่างของนี้มันแจ่มมากๆ นุ่มนั่งสบายสุนทรีภายในห้องโดยสาร น่าจะเป็นเพราะว่า global platform ด้วย เพราะว่า Subaru เนี่ยเขาดีไซน์ตัวเนี้ย based on the new global platform ที่มีมา หก ปีแล้ว
เราก็รู้ได้ตั้งแต่เราขับ Forester แล้วล่ะว่า Global Platform มันทำให้รถเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจากรุ่นเก่าไปแบบชัดเจนมาก
ถูกต้อง คือไม่ได้แบบดีแบบหวือหวา แต่มันทำให้องค์ประกอบโดยรวมมันนั่งสบายขึ้น แล้วก็ภายในห้องโดยสารก็ เงียบมากๆด้วย
ใช่ แล้วก็ เพราะว่า Global Platform เนี่ยทำให้ตัวใหม่นะครับมีความกว้างและความยาวของตัวรถที่เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าความสูงเนี่ยจะเท่าเดิม ก็ทำให้รถมันมี dimension ที่กว้างขึ้นอะนะอ่ะแล้วเราพูดถึงตัวรถแล้วครับ ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยทั้งสองคันยังมีความเป็น ดี เอ็น เอ ของ Subaru อยู่ชัดเจน ยังมีความโฉบเฉี่ยวแบบ Subaru แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยจะรู้สึกว่าจะมีความโฉบเฉี่ยว จะมีความ sleek จะมีความ มนดูสวยงามมากกว่า คันนี้จะรู้สึกว่าเออมันก็มีความป้อมป้อมปุกลุกของมัน แต่ว่ามันก็จะมีเหลี่ยมคมที่คมมากกว่าคันนู้น คันนู้นจะดูลู่ลมมากกว่า อันนี้ด้วยด้วยความรู้สึกนะ สุดท้ายมันก็ยังมีความเป็น Subaru XV อยู่ดี ก็คือเป็น body color ตัดกับสีดำที่เป็นพลาสติก cladding ด้านล่างนะส่วนคันนู้นมันเป็น GT EDITION มันก็จะได้สเกิร์ตที่เป็น GT ก็ทำให้รถมันเตี้ยลงเวลาเรา offroad ถ้าสมมุติคุณจะเอาไป offroad มันก็จะต้องระวังเพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง แล้วก็ไฟหน้าของทั้งสองคันนะครับ ตัวใหม่เนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะ พร้อมกับตัวที่เราเอามาเนี่ยเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง EyeSight แล้ว ก็จะมีระบบที่เรียกว่า Steering Response Headlight ก็คือเป็นไฟหน้าแบบเลี้ยวตามพวงมาลัยข้างหน้านั่นแหละ และยิ่งถ้าเราขับกลางคืนเราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าพวงมาลัยพอเราหักพวงมาลัยปุ๊บไฟหน้าจะเลี้ยวตามทันทีเลย
โอ้โห โคตรล้ำ
ใช่เท่มากเป็นระบบที่เหมือนอยู่บนเบนซ์เหมือนอยู่บน บี เอ็ม เลยนะ แต่นี่เอามาใส่ให้ในรถ Subaru
แจ่มใช้ได้ครับ แล้วก็พูดถึงข้างหน้าแล้วนะครับ ข้างๆของทั้งสองคันนี้ก็จะมีความคล้ายๆคลึงกันพลาสติกสีดำที่อยู่ตรงโป่งล้อนะครับ ข้อดีก็คือเอาไว้กันหินดีดนั่นเอง ซ่อมแล้วก็เปลี่ยนในตัวนี้น่าจะถูกกว่าทำสีรถใหม่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันอย่างชัดเจนก็คือล้อคันของซันนะครับ จะได้เป็นล้อแบบ two-tone มา แบบฉบับของ Subaru XV ดูซิ่งดูเท่ดี เป็นขอบ สิบเจ็ด ส่วนหน้ายางเนี่ยสเปคซีรีส์ยางเหมือนจะเท่ากัน แต่ของผมได้เป็นขอบ สิบแปด สอง สอง ห้า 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 สิบแปด ของซันเนี่ยเป็น สอง สอง ห้า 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 สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นหมายความว่าไง Diameter ยางของคันนี้สูงกว่านะครับ สเปคยางไม่เหมือนกัน ทีเนี้ย
ใช่ใช่
คันนี้เป็นตัวได้โยโกฮาม่า Geolandar ซี วี กลายเป็นว่า tread wear คันนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย หมายความว่าอายุการใช้งานของยางเนี่ยจะโคตรทน แต่มันก็จะแลกมากับความเหนียวที่ลดน้อยลง ส่วนคันของซันเนี่ยจะได้เป็น Continental Max Contact ไม่แน่ใจ tread wear น่าจะไม่เกินประมาณ สามถึงสี่ร้อย
แปลว่าคันนี้จะหนึบเหนียวมากกว่า
คือด้วยช่วงล่างที่มันแจ่มอยู่แล้วอะของ Subaru XV อะตัวเก่าก็แจ่มตัวนี้ก็โอเค มันไม่ได้ทำให้แบบมันเหนียวน้อยลงกว่าเดิมอะไรมากมายขนาดนั้น จนทำให้แบบรู้สึกได้
ใช่แล้วก็ด้วย symmetrical all-wheel drive ที่มีด้วยกันทั้งสองคันเนี่ยมันก็ทำให้การเข้าโค้งอะไรก็ยังมั่นใจเหมือนเดิมเลย ข้างหลังของทั้งสองคันครับ มี ดี เอ็น เอ ของความเป็น Subaru ยังมาให้อยู่นะครับ ส่วน shape ของพลาสติกด้านล่างเนี่ยก็จะเหมือนกัน มีเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาตรง body color นะครับ ก็ทำให้ดูมีเอกลักษณ์ของความเป็น XV มากขึ้น แต่ว่าของตัว Time เนี่ยที่เป็น GT EDITION ก็จะมีสเกิร์ตข้างที่เป็นตัวแต่งเพิ่มเติมมาให้ แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังก็จะมีเพิ่มมาให้ เพราะตัวตัวตัวนี้เป็นตัวธรรมดามันก็จะไม่มีมาให้นั่นเอง
ส่วนตัวเนี่ยมองว่าไอ้ตัวใหม่เนี่ยมันดูเหมือนเหมือนรถซิ่งอ่ะเหมือนรถผู้ชายอ่ะส่วนตัวเก่ามันดูน่ารักมุ้งมิ้งอ่ะเหมือนรถผู้หญิง
เออด้วยด้วยตัวขนาดรถด้วยมั้งมันดูปุกลุกอะ
แล้วก็ขนาดรถของตัวใหม่เนี่ยนะครับมันไม่ได้สูงไปกว่าเดิมแต่ที่มันดูเตี้ยกว่าเดิมเนี่ยน่าจะเพราะว่ามันกว้างขึ้นแล้วก็ฐานล้อยาวขึ้นนิดนึง
แล้วก็อย่างที่เราบอกมาเลยครับ มันมีหลาย ๆ อย่างที่ถูก carry over มาจากรุ่นเก่าไปรุ่นใหม่ แต่สิ่งที่ carry over มาแบบชัดมาก ๆ เลยครับ คือกุญแจนั่นเองนะครับ
โอ้ให้ตายเถอะครับถึงหน้าตาจะเปลี่ยนไปนะครับหลายๆอย่างจะเปลี่ยนไปแต่เจ็ดปีผ่านไปยังเหมือนเดิมกุญแจนะครับเหมือนเดิมเป๊ะเลย
เหมือนเดิมเป๊ะเลย แต่ว่า Subaru เขาก็ใช้กุญแจเดียวมาทุกรุ่นอยู่แล้วอะก็ก็คงต้องเป็นอย่างนี้แหละ
มาพูดถึงกุญแจนะครับเรามาพูดถึงภายในกันต่อขึ้นมาขับเนี่ยอย่างแรกที่หายไปนะครับเบรกมือแบบนักแข่งไม่มีแล้วตอนนี้คันใหม่กลายเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นเบรกมือไฟฟ้าตำแหน่งของเบรกมือไฟฟ้าเขาเอามาไว้หลังคันเกียร์ทีนี้แก้วน้ำมันมันไม่ลึกเท่าของเดิมแล้วใช่ไหมซัน
ใช่ ของเดิมมันจะมีเป็นสองระดับ มีหลุมลึกและหลุมตื้น เวลาถ้าสมมุติเราใส่แก้วใหญ่ ๆ แบบแก้วยักษ์ของเราเนี่ย มันจะดู secure มากกว่า ดูมั่นใจในการยัดเข้าไปแล้วก็จะไม่หกมากกว่า
แล้วก็จากที่วางแก้วนะครับข้างหน้าประตูก็สามารถใส่แก้วไซส์ขนาด เอ็กซ์ แอล อ้าวติดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรถ้าแก้วใบใหญ่ก็มาใส่ตรงกลางก็ถือว่าไม่แย่มากโดยรวมตัวใหม่ข้างในก็ถือว่าโอเคครับสวยมันก็จะมี detail เล็กๆน้อยๆที่เขาทำแตกต่างกันจากตัวเดิมนะครับส่วนเบาะเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายก็เป็นหนังเหมือนทั้งกันทั้งสองเบาะแต่สิ่งที่ต่างที่ซันขับคันนู้นบ่อยซันบอกก็คือเบาะของตัวใหม่มันจะนิ่มกว่านิดนึงทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังด้วย
การเติม padding อ่ะ การเติมการรับ support ตัว body อ่ะทำได้ดีกว่า เหมือนมันจะมีขอบขอบข้างๆตัว ให้มันคล้ายๆปีกให้รับเราให้เราอยู่กับที่ได้ดีกว่า คันนี้มันจะค่อนข้างไหลๆนิดนึง เบาะหลังก็เป็นเบาะที่คันนี้เป็นเบาะแบบเรียบๆ คันนู้นก็จะมีเบ้ามีอะไรมากขึ้น เวลาแบบคนนั่งเนี่ย เวลาเข้าโค้งก็จะรู้สึกไม่เท
เแล้วก็โดยรวมห้องผู้โดยสารก็โอเคนะครับ ใช้ได้ แต่แถวหลังเนี่ย ถ้าพับเบาะลงไปอ่ะ จุของได้เยอะมาก Subaru XV
การเก็บของมันก็ไม่ต่างกันนะคือ Subaru ก็ทำพื้นที่การเก็บของออกมาได้โอเคอยู่แล้ว ไม่ได้แบบเป็นปัญหาอะไร
ส่วนข้างในของคันนี้นะครับ ก็ข้างหน้าเนี่ยดู ยู เอส บี ก็จะหายไปหนึ่งรู ทีนี้กลายเป็นว่าข้างหน้าเนี่ยมันเหลือรูเดียวแล้ว แต่ก็ดีมี CarPlay มาให้ ส่วน ยู เอส บี ที่หายไปนะครับเขามาใส่ให้ในช่องคอนโซลกลาง กลายเป็นว่าตรงคอนโซลกลางทีนี้มี สอง รูนะครับ เป็น สองจุดหนึ่ง แอมป์แล้วก็มีที่เขี่ยบุหรี่มาให้ แล้วก็มีcompartment วางของ ถือว่า not bad แต่ว่าใส่ สิบสอง Pro Max แล้วติดนิดนึงนะครับ
แล้วก็คันเก่าเนี่ยตัวที่เก็บของตรงกลางเนี่ยพื้นที่ความลึกจะสั้นกว่าเวลาเก็บโทรศัพท์แล้วมันจะแบบเลื่อนๆออกมานิดนึง ความกว้างก็พอๆกันก็คืออย่างที่ทำบอกเก็บ สิบสอง Pro ไม่ได้ แต่ส่วนเรื่องของ ยู เอส บี เนี่ยคันนี้ด้านหน้ามันจะมีให้ สอง รู เป็นรูเอาไว้เสียบกับตัว เครื่องเสียงอันนึง แล้วก็อีกรูนึงเป็นรูเอาไว้ชาร์จอย่างเดียว แต่ก็จะมีแค่นั้นเลยในคอนโซลกลางก็จะไม่มีรูอะไรอีกแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของมาตรวัดครับ ทั้งสองคันเนี่ยมาตรวัดความเร็วเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันก็คือมีวงกลม สอง อัน ด้านซ้ายเนี่ยเป็นวัดรอบ ด้านขวาเป็นวัดความเร็วนะครับ แล้วก็มีหน้าจอ ที เอฟ ที ตรงกลางมาให้ ตัวใหม่เนี่ยจะได้หน้าจอ ที เอฟ ที ที่มีความใหญ่มากกว่า ตัวเก่าเนี่ยจะมีความเล็กๆหน่อย แต่ว่าก็โชว์ข้อมูลได้คล้ายๆกัน ส่วนตัวใหม่จะรู้สึกว่าจะมีข้อมูลอะไรมากกว่า เพราะว่ามันก็มีระบบเทพๆมากกว่า คันนู้นก็มีไอซง EyeSight อะไรเอาไว้โชว์ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนจอตรงกลางครับ จอตรงกลางของคันนี้ตัวเก่านะ เป็นจอ after market แต่ว่ามันก็คือมันให้มาอย่างนี้เลยนะ เป็นจอ Kenwood นะฮะ แปลกดีที่เขาให้ after market มา เป็นหน้าจอขนาดไม่ใหญ่มาก ส่วนตัวใหม่เนี่ยเป็นจอขนาด แปด นิ้ว Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ซึ่งหน้าจอสวยแบบสวยมากๆจริงๆ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาครับของตัวนู้นที่เป็นตัวใหม่นะ คือการที่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ ก็ทำให้การขับรถเข้าซอง หรือว่าขับรถในเมืองเนี่ย คันนู้นทำได้สะดวกมากขึ้น เพราะคันนี้มีแค่กล้องหลังมา เอาจริงนะทั้งสองคันนะกล้องไม่ได้ชัดอะไรมากมาย แต่ว่าก็การมีกล้องรอบคันมาให้ก็ทำให้มันสะดวกมากยิ่งขึ้น
ถามว่าจอ Infotainment ตัวใหม่ดีไหม ก็เหมือนจะดีครับ จนกระทั่งคุณไปลองใช้ระบบปรับเสียง คือเครื่องเสียงเนี่ยมันไม่ได้แบบอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะว่ามันก็เป็นรถที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากอะเนาะ แต่การปรับเสียงของคันนี้เฟี้ยวมากซัน ปรับอะไรได้บ้างรู้ไหม
อะไรบ้างฮะ
ถ้าถ้าปรับโทนเสียงมันมีมันมีสองโหมดเลยนะเพื่อน มีเสียงสูงกับเสียงต่ำ
อ่ะ อ่ะ แล้วเสียงกลางหายไปไหนวะ
นั่นน่ะสิ เป็นคำถามที่ดีมากเพื่อน คือไอ้ตัวใหม่เนี่ยนะครับ นี่ก็คือปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เอาเสียงกลางเพิ่มเข้ามา มันจะได้จูนได้สุนทรีหน่อย แล้วก็เออต้องทำใจ
ใช่แต่ก็เครื่องเสียงก็ทั้งสองคันความคล้ายๆกันเลยก็คือไม่ได้ดีมาก แล้วก็ไม่ได้แย่มากก็ฟังได้ปกติเป็นเครื่องเสียงแบบ standard ที่ไม่ได้มีความหวือหวาอะไรมากมายใช่แล้วก็เรื่องการเก็บเสียงครับอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปแบบชัดเจนที่สุดแล้วสำหรับคนที่ขับ Subaru XV มานะคันเก่าเนี่ยเรียกได้ว่าการเก็บเสียงถือว่าอยู่ในขั้นไม่ดีเลยแหละคือ เสียงลมที่เข้าตรงด้านหน้าเนี่ยเริ่มมีมาตั้งแต่ความเร็วประมาณแปดสิบแล้วแล้วก็เสียงจากพื้นก็เข้ามาค่อนข้างเยอะเสียงจากล้อเสียงจากอะไรก็ตามขึ้นมาจากพื้นเยอะมากๆส่วนตัวใหม่ครับเปลี่ยนไปน่าจะเป็นการ damp เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซีลอะไรน่าจะดีขึ้นตัวใหม่เนี่ยการเก็บเสียงลมนะครับทำได้ดีขึ้นแบบชัดเจนความเร็วที่ลมเสียงลมจะเริ่มเข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็จะเริ่มได้ยินเสียงลมมาจากช่วงประมาณเสา A นะครับแล้วก็สิ่งที่ยังพอให้เห็นได้นะก็คือเสียงของเพลาหลังหรือลมที่ตีอยู่กับเพลาหลังที่มาจากท้ายรถอันนั้นอาจจะยังพอมีให้เห็นได้ในความเร็วธรรมดาแต่ว่าก็ถือว่าดีขึ้นมากๆแล้วล่ะฟังเพลงสะดวกขึ้นมากๆคือถ้าคันนี้ขับความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยคนในรถแทบจะต้องตะโกนคุยกันนะคันนู้นเรายังคุยกันในความแบบเสียงปกติได้
ใช่ แล้วก็ด้วยความที่ว่าอายุคันนู้นมันกี่ปีแล้วนะสันเจ็ดปีใช่ไหม
ใช่ใช่
ยางขอบประตูมันก็คงเริ่มไปแล้ว มันก็คงเป็นเหตุที่ทำให้เสียงลมเข้ามา
ใช่
แต่เสียงถนนมันแก้ยาก มันต้องไปแดมเอา
ใช่
ก็นั่นแหละถือว่าทำได้โอเค
ต่อไปครับเรื่อง safety อันนี้คือสิ่งที่ น่าสนใจมากๆสำหรับทั้งสองคันนี้เนาะคือคันนี้เนี่ย safety นะครับมี เอ บี เอส อี บี ดี นะครับแล้วก็ถุงลมนิรภัยก็มีมาให้ traction control วี ดี ซี นะครับ Hill Start Assist อะไรมีให้หมดเลยเวลาขับขี่ offroad ก็จะมี traction control ช่วยนั่นเอง และของผมก็มีประมาณนี้แหละ
แต่ส่วนผมนะครับ คันนี้ที่เป็น EyeSight มีเพิ่มขึ้นมาให้ถึง หก อย่างด้วยกัน อย่างที่ หนึ่ง นะครับ Adaptive Cruise Control ถึงจุดหยุดนิ่ง คุณสามารถตั้งความเร็ว limit ไว้ สมมุติก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ข้างหน้าคุณวิ่งอยู่ร้อยหนึ่งมันก็จะวิ่งให้ร้อยหนึ่งนะครับ พอถึงจุดหยุดนิ่งปุ๊บ มันก็จะเบรกให้ แล้วพอรถข้างหน้าเลื่อนเนี่ย มันก็จะเตือนให้คุณกดคันเร่งนิดนึง แล้วรถมันก็จะขับต่อไปให้คุณเองนะครับ Pre-collision throttle management แล้วก็ยังมี Pre-collision brake assist มาให้คุณด้วย ไอ้ Pre-collision throttle management เนี่ย ในกรณีที่สมมติคุณอยู่หน้ากำแพงนะครับ แล้วคุณต้องการจะถอยออกจากกำแพง แต่คุณดันเข้าดี แล้วคุณดันกดคันเร่งไปเนี่ย มันก็จะตัดคันเร่งให้นิดนึงนะครับสามวิ แต่ถ้าคุณได้ยืนยันที่จะขับพุ่งทะลุกำแพง รถมันก็จะอนุญาตให้คุณทำอย่างนั้นนะครับ ถ้าคุณกดย่ำแบบย่ำมิดไปเลย และคันนี้นะครับก็ยังมี lane departure warning แล้วก็ lane sway warning ด้วยนะครับ lane departure warning ก็คือเมื่อแทบจะข้ามเลนไปแล้วเนี่ย มันก็จะเตือนว่าเฮ้ยคุณข้ามเลนนะ ส่วน lane sway warning ก็คือถ้าคุณอยู่ในเลน แล้วคุณเป๋ไปเป๋มา มันก็จะเตือนว่าเฮ้ยคุณง่วงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ สิ่งสุดท้ายที่ให้มาครับก็คือ lead vehicle start alert นะครับ ใช้ในกรณีเมื่อคุณตั้ง adaptive cruise control และอย่างที่บอกไปตะกี้ ถ้ารถคันหน้าคุณเลื่อนไปปุ๊บ ก่อนที่คันข้างหลังจะบีบแตรไล่คุณนะครับ รถมันก็จะเตือนคุณมาก่อนว่าไปได้แล้วนะ คุณก็กดคันเร่งไป มันก็จะไป
คันนู้นถือว่าได้ option ความปลอดภัยที่แบบคุ้มค่าเยอะเยอะเยอะสุดๆไปเลย
ใช่ คันนั้นได้ความปลอดภัยแบบมินิมอลนะครับ แต่ก็อย่างว่ารถมันต่างกันตั้งหลายปีอะเนาะ
มาครับ เรามาลอง เอ็กซ์ วี ทั้ง สอง คันนะครับ ในสถานการณ์ offroad ตอนนี้เรามีเนินครับ ที่จะบิดขึ้นไปแล้วล้อทั้ง สอง ฝั่งจะลอย มาดูกันว่าระบบ traction control ที่ไม่มี X mode ของเจ้าคันเก่าคันนี้ จะสามารถเก็บอาการแล้วก็พารถขึ้นไปได้หรือไม่ เดี๋ยวเราเอารถมาที่หน้าหน้าเนินครับ ข้อเสียของคันนี้คือคันนี้ไม่มีกล้องมองหน้ามา เราก็จะไม่เห็นว่าเราอยู่ตรงไหน ตรงป่ะ ตรงเนินป่ะ
ตรงแล้วหักได้เลย
โอเค โอเคครับ ทีนี้ล้อจะลอยครับ
สายสุด
ซ้ายสุดครับ อ่ะทีนี้ล้อจะเริ่มลอยแล้วครับ นี่ปึ๊บ ลอยป่ะ
<laughs> ลอยลอยเยอะเลย
นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะลองแบบนี้เลยนะ แบบไม่ take เลย ดูว่าอาการของรถจะเป็นอย่างไรนะครับ เอ้ย อย่างแรกเราขอลองหน่อยได้ไหมชัสซีบิดป่ะ เฮ้ย ชัสซีดี ใช้ได้อยู่ อ่ะ ไปครับ เดินคันเร่งครับ Hill Start Assist คันนี้มีมาให้ เดินเบาๆครับ นี่ครับ ตอนนี้ล้อฟรีอยู่ พันห้าร้อย รอบครับ พันห้าร้อย รอบครับ ไม่ขึ้น อันโดดเพิ่มครับ สองพัน รอบครับ สองพัน รอบครับ โอเค เอาขึ้นมาได้ โอ้ traction control จับโหดอยู่นะ หรือเราลองแบบปิด traction ไหมเพื่อน
ลองเลยจัดไป
จัดไปครับ
นี่มันง่ายเกินอ่ะ
มันง่ายเกินอ่ะ
รถมันเก่งเกิน
ใช่ เชื่อว่าปิด traction แล้ว แต่ก็น่าจะยังมี traction ช่วยอยู่นะ อ่ะ เรามาดูกัน เดินคันเร่งครับ จริงด้วย มันยังมี traction ช่วยอยู่ ไฟ traction ยังกระพริบอยู่ครับ พันห้าร้อย รอบ ไม่รอด สองพัน รอบครับ สองพัน รอบ สองพัน รอบ ก็เอาขึ้นมาได้อยู่ดี สุดท้ายรถก็มี traction ช่วยอยู่ดี
มันจับล้อหลังนิ่งเลยอะล้อที่ลอยอะ
จริงเหรอ
นิ่งแบบนิ่งเลย
ว้าว
มันจะจับนิ่งแล้วก็ปล่อยบ้างเป็นจังหวะ
อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูว่ารุ่นใหม่จะเป็นเช่นไร
อ่ะมาครับมาลองกันที่ Subaru เอ็กซ์ วี ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวคันนี้มี X Mode ด้วยนะครับที่แตกต่างกับคันนู้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไม่เปิด X Mode มันจะขับไปยังไง ขึ้นลายเดิมนะครับ หักซ้าย หักซ้ายสุด ล้อน่าจะใกล้ลอยแล้ว ล้อลอยแล้ว ขูดเรียบร้อย ฟรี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  traction ไฟ traction โชว์ครับแต่ไม่จับเลย ไม่จับเลย ไม่จับเลย
อันนี้โหมดอะไรครับ
ไม่จับอะไรเลยโหมด normal ครับไม่มี
โอเค
X mode ไม่มีอะไร
ลอง X โหมดดิ
เดี๋ยวเรามาลอง X mode กันนะครับ ท่าเดิมไม่ถอยไม่ take snow and dirt เหมือน step แรกของ X mode นะครับ ลองดู
โหฝน
โอ้ฝนแรงโคตร เอาไปครับ พันห้าครับ ดีครับ
อ่า traction จับเริ่มจับล้อหลังแล้วครับ
เริ่มจับล้อหลัง แต่ยังไม่ไปนะครับ รอบเครื่อง สองพัน กดไปเองครับ จุ่มไปครับ
โอ้ยจับล้อหน้าเลยอ่ะ
จับล้อหน้าแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้ว
รอดแล้ว เอามาครับตะกี้ลอง snow dirt ไปเรียบร้อย traction จับใช้ได้ครับ แต่มันก็ยังถือว่าจับน้อยอยู่ดี ถ้าเทียบกับคันเก่าอะนะ งั้นทีนี้เรามาลองดู Deep Snow Mud กันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า traction มันจะจับยังไงกันนะครับเนินเดิม
หักเลยจ้า
หักซ้ายสุดจ้า นะครับลอยยังไม่ลอยนะฮะ
โอเคกำลังขึ้นครับโอเค
ขึ้นแล้ว อ่ะลอยยัง
กำลังจะลอยแล้ว
กำลังจะลอยแล้วขึ้นไปอีกนิดนึง อ่ะลอยแล้วเรียบร้อย ฟรีแล้วฟรีแล้วเอาเครื่องสองพันครับ
อ๋ออันนี้จับตายมากกว่าด้วยนะจริงๆอ่ะ
สองพันอ๋ออะไรนะ
คันนี้อันนี้จับตายมากกว่าด้วยนะ
อ๋อจับปลายกว่าใช่ไหม
ใช่
งั้นก็คือโหมดนี้ก็คือถ้าต้องการที่จะให้จับเยอะๆ ก็ต้อง Deep Snow Mud นะครับ
ใช่
Snow Dirt มันมันกว่าจะจับอะรอสักพักอะสามวิอะตะเกีย
ใช่
จุ่มไปนะ
โอเคแล้วเราก็ไปขับกันมาเรียบร้อยนะครับทั้งสองคันเลยทั้ง Subaru XV สองศูนย์ ไอ พี ตัว สองพันสิบหก
Subaru XV สองจุดศูนย์ ไอ พี EyeSight GT EDITION สองพันยี่สิบสอง
นี่ ชื่อยาวมาก
ชื่อยาวโคตรเลย
ใช่คันนี้นะครับเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง ก็เพิ่มออปชันเพิ่มมาจากตัวเก่า Subaru EyeSight นะครับแล้วก็เรื่องไอตัวชุดแต่งแล้วก็
สเกิร์ตล้อ ไฟหน้าเลี้ยวได้
ไฟหน้าเลี้ยวได้ เพิ่มขึ้นมาจากตัวรุ่นก่อนนะครับก็ทำให้รถมองว่าดูดีขึ้นนะดูแบบใช้งานง่ายมากขึ้นใช่คือความสวยงามของ
อืม
Subaru XV มันก็แล้วแต่คนชอบแหละถ้าใครชอบความทัฟของรถ Subaru อ่ะมันก็โอเคแหละมันเป็นรถที่สวยแต่ก็เชื่อว่าทุกคนก็ไม่ได้ชอบมันหรอก
ใช่ก็ต้องมีคนที่ไม่ใช่ not the big fan เนอะคือตัวเนี้ยถามว่าสวยไหม
ใช่
สวย
อืม
ก็เป็นมันก็ดูสปอร์ตดูเป็นผู้ชาย ตัวนั้นก็จะดูน่ารักน่ารักหน่อย อาจจะรถผู้หญิงชอบ
ใช่ อันนี้ดูป้อมๆหน่อยเนี่ยดูแบบ
ป้อมป้อมแปบแปบ
กลมๆหน่อยเนาะ
เอออันนี้มันดูสปอร์ตสปอร์ตเสียดายสเกิร์ตไม่ชอบเลยสเกิร์ต
ใช่ปะ อ๋อมันเตี้ยใช่ไหม
มันติดไงรวยแล้วมันติด
ใช่ยิ่งแบบเรามา offroad เนี่ยน่ากลัวมากเลยว่าแบบมันจะขูดจะชนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คันนั้นขึ้นสบายเลย คันนี้เสียวๆติด
เรื่องเครื่องยนต์นะครับอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า improve จากตัวเก่าก็คือคันนู้นเนี่ยได้การ response ของการขับขี่เวลาแบบลอยตัวไปแล้วดีกว่าคันนี้เยอะแต่ว่าออกตัวกลายเป็นว่าไอ้คันนี้ดีกว่านะ
ใช่ คันนี้มันออกตัวทีแบบมันกระชากเลยอะตุชแต่คันนี้ออกตัวไม่ค่อยไม่ค่อยกระชากนะ
ใช่เพราะที่ ใช่
มันก็มันก็แรงอะ
ออกตัว smooth smooth แต่พอแบบลอยไปแล้วมันจะดีกว่าไอ้นี้
ใช่ลอยแล้วไหลดีกว่า
ที่เราทำศูนย์ถึงร้อยคันนู้นได้เท่าไหร่นะ
เร็วสุด brake boost สิบเอ็ดจุดสามเก้าฉะนั้น สิบสอง สิบสอง กว่าปะ
สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง
สิบเอ็ดห้าหนึ่ง สิบเอ็ดสามเก้า ก็ไม่ได้ต่างกันมาก
ไม่ต่างกันมากใช่แต่ก็ด้วยตัวเลขเครื่องยนต์มันก็เหมือนกันแหละ
ใช่ตัวเลขต่างกันหกม้า
ต่างกันหกม้า
หนึ่งร้อยห้าสิบหก
เออ
ม้าแต่ก็แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ต่าง
ต่างกันที่เกียร์
ก็อย่างที่บอกน้ำมัน น้ำมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น แต่ว่าคันนี้ไซส์ยางใหญ่กว่า
ใช่มันก็เลยจะกินน้ำมันกว่าไอ้คันนู้นเราขับมันน้อยแหละอันนี้เราไม่ได้ reset trip อันนี้คือตั้งแต่ใช้ชีวิตกับมันมาก็มันขึ้นแปปดจุดสาม
Amazing อืม
ลิตรต่อร้อยกิโลเมตร ก็อยู่ประมาณ สิบสอง โลลิตรอะไรเงี้ย
อยู่ประมาณนี้รถขับสี่
ไอ้นู่น เก้า จุดกว่าก็ สิบเอ็ด โลลิตร
สิบเอ็ดโลลิตร
อืม ก็เอาจริงไม่ต่างกันหรอกโลลิตรเดียว
เออ
กินทั้งคู่แหละเอาจริง
จริงถ้าวิ่งในเมืองก็จะเหนื่อยๆหน่อย
ใช่อ่ะ
Subaru เอ็กซ์ วี
แล้วก็เรื่องวิ่งในเมืองไอ้นู่นน่ะนิ่มกว่า นั่งสบายกว่าเยอะ
อันนี้จะสปอร์ตหน่อยแข็งๆ
ใช่ ถ้าใครชอบสปอร์ตก็มาคันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบนุ่มก็ไปคันนู้น เรื่อง offroad เนี่ย แปลกใจเหมือนกันว่า Subaru XV ตัวเก่าคันนี้เนี่ย traction control มันไม่มี X mode ก็จริงนะ แต่ว่ามันก็จับได้ฉลาดพอสมควร
ใช่ คือพูดตรงๆนะ คันนั้นน่ะมันเหมือนมี X mode อยู่ในตัวมันอยู่แล้วอะ
ใช่
แต่คันนี้กลายเป็นว่าพอโหมดโหมด normal มันทำไม่ได้อะมันมันมันไม่จับเลย
ใช่ ใช่
แล้วมันเหมือนกับว่าเอา X mode มาเพื่อให้มันมี traction จับ
แต่ก็เมื่อกี้ก็คุยกับทีมเหมือนกันบอกว่าการที่มันมี X mode เพิ่มขึ้นมา มันอาจจะช่วยตอน on road ก็ได้ ล้อฟรีแล้วจับล้อตายบางทีมันก็อาจจะอาจจะไม่ได้ดีในทุก situation
ถูกต้อง
ถูกป่ะคือพอคันนู้นมันไม่มีมันแบบแยก X mode ออกไปเป็นโหมดอ่ะ มันก็อาจจะทำให้การ
อืม
control รถของ traction อ่ะทำได้ดีกว่า มั้งอันนี้เราก็ไม่ได้ test บนถนนนะ
เราก็มาลองปั่นๆเล่นตรงทางลูกรังก็ถือว่าโอเคจับ traction จับดี
ก็ ใช่ ใช่ก็โดยรวมก็โอเคคันนู้นราคาเท่าไหร่
อันนี้ราคา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าไม่ชอบล้อแบบลวดลายลายเรียวลาวดีขอบสิบแปดอยากได้ขอบสิบเจ็ดหายไป สามหมื่น นะครับ
คันนี้ถ้าสมมติไปซื้อตอนนี้มือสองนะ ก็จะอยู่ราคาประมาณห้าหกแสนประมาณนี้
โอ้โหได้ได้สองคันครึ่งเลยนะถ้าถ้าเอาคันนั้นมือสอง
<laughs> ฮะ
สาม
จริงเหรอ
ฮะ
เช็ด
ใช่เหรอโอ้โหมีมีถึงสามแสนหกโอ้โห
โต โอ้ว้าว
คุ้มจัดซื้อได้หลายคันเลย
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับไมล์แหละ
ใช่แล้วแต่สภาพอีกอะ
เออคันนี้มันไม่ได้ขับมาเยอะ คันนี้มันไม่ถึงแสนเลย คันนี้เจ็ดหมื่นกว่าเอง
อืม ส่วนอันนั้นราคาป้ายแดงอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ล้านสองกว่าๆประมาณนั้น
ล้านสองกว่า
เออก็ต
ก็ไม่ได้ฉีกกันมากนะ
ใช่ คือ Subaru XV ก็เป็นรถที่ราคาเริ่มต้นก็ไม่ได้ถูกอยู่แล้วล่ะ เอาจริงคนที่จะมาซื้อ Subaru XV ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่รักในแบรนด์ Subaru อยู่แล้วล่ะ แล้วก็ทั้งสองคันก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือเป็นรถที่ขับดีดีมากๆจริง
ดีจริงชอบส่วนตัวยังชอบเลย
ใช่การขับขี่นี่คือจบเลย แล้วก็รุ่นใหม่ก็เพิ่มออปชันเพิ่มจอเพิ่มอะไรเงี้ย ก็ทำให้การใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันน่ะทำออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นโอเค และนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง เอส ซี Film Crew ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรา เอส ซี Film Crew นะครับ ติดตามพวกเราได้นะครับใน ไอ จี นะครับธันนิเทพ
เดอะซูตี้แปดศูนย์
ชิบะรงของทุกคนเดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง วันนี้เรามากันแค่นี้ มินิมอลกองว่ะ
นี่มองกอง
<laughs> โอเค แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ Subaru Thailand นะครับ ที่ให้เจ้า Subaru
ครับ
XV สองจุดศูนย์ ip EyeSight GT Edition คันนี้มาให้พวกเรามาทดสอบกันนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ โอเค นั่นแหละครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ
มาครับ let's go
ไม่อยากเดินเลยเลอะ
โอ้เละเทะ